นิดค่ะ ขออนุญาตรีวิวน้องเดินทางมาจากสหรัฐนะคะ เพื่อให้นิดดูแล ชื่นชอบและชื่นชมนะคะ ติดตามนิดมานาน เพิ่งมีโอกาสได้บินมาไทยนะคะ มั่นใจว่าศาสตร์ของไทยไม่แพ้ชาติใดในโลก ไปดูเทคนิคการทำงานของนิดเลยค่ะ รูปก่อนทำค่ะ ขออนุญาตน้องถ่ายไว้เพื่อเปรียบเทียบนะคะ เอฟ ซี ค่ะ สังเกตเวลานี้ยกกล้ามเนื้อนะคะ บางท่านคอมเมนต์เข้ามา อ่า รุนแรงเกินไปค่ะ นิดไม่ได้ทำแรงอะไรขนาดนั้นนะคะ นิดจะใช้ อ่า ท้องแขนค่ะนะคะ ค่อยๆบิดแขนนะคะ เพื่อยกโกยกล้ามเนื้อไขมัน ให้มันเข้ารูป ให้มัน V shape กระชับค่ะนะคะ แล้วก็มาอบหนังศีรษะฝ่าเท้าเพื่อให้เลือดลมเดินสะดวกค่ะ อบเข้าหม้อนะคะ คืออบภายในนะคะ แล้วก็มาอบกันทั้งตัวนะคะ เพื่อให้ไขมัน เอ่อ อ่อนตัวพร้อมที่จะให้จัดแต่งไขมันกันทั้งตัวนะคะ จะเน้นที่สุดส่วนที่เป็นซีลูไลท์นะคะ เพื่อให้ firm ค่ะ เพื่อให้กระชับนะ ส่วน อ่า เอ่อ ต้นแขนต้นขาลำตัวนะคะ ส่วนไหนที่คิดว่ามันไม่ firm นะคะ จะเน้นที่สุดก็คือที่หน้าท้องค่ะนะคะ ค่อนข้างจะย้วยค่ะนะคะ เลยต้องปั่นเข้ารูปให้กระชับค่ะนะคะแล้วก็ลง
เธอไม่ได้
ขมิ้นดินสอพองเพื่อให้ผิวละมุนนะคะแล้วก็
ไม่ใช่ลูกเธอไม่ได้ชาตินี้เธอก็เอาไปไม่
ขัดขี้ไคลไปในตัวด้วยค่ะนะคะ พอเสร็จจากตัวแล้วนี่จะมาจัดแต่งไขมัน อ่า ที่ใบหน้าค่ะนะคะ การปั่นไขมันที่ใบหน้านะคะ ต้องใช้ความ อ่า สามารถค่อนข้างสูงนะคะ กว่าจะจัดแต่งแต่ละจุดแต่ละส่วน แล้วก็ลบเลือนริ้วรอยเล็กๆน้อยๆนะคะ เป็นบางส่วนค่ะนะคะ ความร่องแก้มความเหนียงนะคะ ความร่องน้ำหมาก ถุงใต้ตาส่วนไหนที่คิดว่ามันย้อยมันคล้อยอะค่ะ ส่วนไหนที่ไม่เข้ารูปนะคะ จัดแต่งตั้งแต่ อ่ะ หลังหูค่ะนะคะ คอ คอที่ย่นๆนะคะ หลังหูนะคะ เด่นน้ำเหลืองเสีย ไขมันเสียนะคะ การจัดแต่งไขมันบนใบหน้านะคะ นิดจะใช้ความละมุนของท้องแขนนะคะ อ่า อย่าเพิ่งดราม่าหรือว่าทำว่านิดทำรุนแรงนะคะ เทคนิคของนิดก็จะเล็กๆน้อยๆแบบนี้แหละค่ะ แล้วก็มาลงสครับนะคะ เพื่อให้ผิวละมุนอ่อนเยาว์และอ่อนโยนค่ะ สครับตัวนี้จะผลัดเซลล์ผิวค่ะ ลดฝ้าลดกระใบหน้าหมองคล้ำนี่จะใช้กาแฟนะคะ อ่า สูตรกาแฟนี้ อ่า รีวิวให้แล้วเนาะ ก่อนล็อกหน้าทุกครั้ง อ่ะ สังเกตได้เลยนะคะว่าครั้งแรกที่นิดนวดหน้าแล้วก็ตบกระชับหน้า หน้ายังไม่ได้รูป พอกระชับอีกครั้งหนึ่งก่อนที่จะล็อกและหน้าของคุณลูกค้าจะได้รูปเห็นได้ชัดนะคะ มีความ V shape นะคะ มีความ อ่า ถุงใต้ตา มีความ อ่า ร่องน้ำหมาก ร่องแก้มค่ะนะคะ อ่า เก็บรายละเอียด อ่า ทั่วใบหน้าเลยค่ะนะคะ อ่า เน้นที่สุดที่ปัญหาของคุณลูกค้าที่ อ่า บอกมาว่าให้โฟกัสช่วงไหน นี่ก็จะโฟกัสให้ลูกค้าช่วงนั้นนะคะ เพราะว่า อ่า ลูกค้าจะรู้ว่าตัวเองนะคะ อาจจะมีปัญหาจุดไหนนะคะ อ่า ครั้งแรกก็คือทำโดยรวมค่ะ ทั้งตัวจะโฟกัสบางจุดที่คิดว่ากระชับได้ค่ะนะคะ การปั้นแต่งไขมันบนใบหน้านะคะทำตอนร้อนนะคะ ไขมันจะเข้ารูปนะคะ แล้วก็ไม่มีเอฟเฟกต์หลังจากการทำงานค่ะนะคะ พอตบกระชับได้รูปเรียบร้อยแล้วก็มาล็อกทิ้งไว้ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีค่ะนะคะ ผลพลอยได้ของการล็อกก็คือเซลล์ที่เสื่อมสภาพค่ะนะคะ หลุดร่อนนะคะ ขุยขาวๆอะค่ะ แล้วมีความสิวเซียนค่ะนะคะ ข้างจมูกนะคะ แล้วก็โหนกแก้มค่ะนะคะ ปั่นไข่ขาวน้ำผึ้งนมสดน้ำมะเขือเทศนะคะ ปิดรูขุมขนค่ะ
เผื่อไปลูก
มาร์คทับด้วยแตงกวาแช่เย็นค่ะ
ไม่ได้หนักอะไร วันไหนว่างๆเสร็จงานไวก็
เพื่อเติมเต็มวิตามินให้กับผิวอีกชั้นหนึ่งค่ะ
แวบเข้าไป
มาปั่นเจลแก้ไข้นะคะ เก็บรายละเอียดของไขมันบนใบหน้าส่วนไหนที่มันยังไม่เข้ารูป ส่วนไหนที่มันยังไม่กระชับอะค่ะ ใช้ความเย็นค่ะนะคะ พอเสร็จแล้วก็มาลงกัวซาด้วย มาร์คทองคำค่ะนะคะ จะใช้ความเย็นของกัวซาที่แช่เย็นนะคะนะคะ เพื่อปิดรูขุมขนและเพื่อให้หน้ากระจ่างใสหลังจากมาร์คทองคำด้วยค่ะนะคะ พอคุณลูกค้าอาบน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ จะมาตบกระชับกันอีกครั้งหนึ่งค่ะทั้งตัวค่ะนะคะ คือการตบวิตามินให้อ่า firm ให้กระชับหน้าท้องค่ะต้นขาต้นแขนลำตัวค่ะ
ไม่มีลมแล้วก็ท้อง
เน้นที่สุดก็คือที่ใบหน้านะคะ เทคนิคการตบวิตามินนะคะ จะต้องรู้ว่าส่วนไหน ที่คุณลูกค้า ต้องการให้มันกระชับค่ะนะคะ ความแก้มห้อยนะคะ ความเหนียงนะคะ ความถุงใต้ตา การตบวิตามินจะช่วยไปเข้าไปบำรุงอย่างล้ำลึกเพื่อให้หน้ากระจ่างใส ใน สี่ ชั่วโมงความเปลี่ยนแปลงเห็นได้ชัด ขอบคุณน้องที่ไว้วางใจ